เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมคะ อยากออมเงินนะ แต่ขอช็อปก่อนสุดท้ายก็ไม่เหลือเงินให้ออมนะคะ แต่พอใครบอกว่าให้เราออมก่อนใช้สิ เราก็ออมแล้ว แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเราก็เอาเงินออมออกมาใช้อยู่ดีนะคะ เดี๋ยววันนี้ธัญจะมีทางออกมาฝาก ตรงนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเพิ่มเงินออมและเงินลงทุนของเราได้แบบเป็นอัตโนมัติค่ะ การออมเงินวิธีนี้นะคะ บอกเลยว่าจะถูกใจสายช็อป สายกินสายเที่ยวอย่างแน่นอน เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องยึดติดกับกฎเกณฑ์เดิมๆ ไม่ต้องคอยหักห้ามใจตัวเองในการออมเงินแบบตึงจนเกินไปค่ะวิธีที่ธัญจะบอกนะคะ ก็ง่ายๆเลยเพียงแค่เราเปลี่ยน point จากบัตรเครดิตนะคะ หรือว่าบัตรสะสมคะแนนที่ได้รับจากการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นเงินลงทุนในกองทุนรวมกับ Point to Invest นะคะ แค่นี้เองง่ายๆ ตรงนี้เรายังได้ช็อปได้ชิลเหมือนเดิม แต่ว่าเราได้ออมเงินได้ลงทุนตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามานะคะ เรียกได้ว่าง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ Point to Invest นะคะ เป็นโครงการดีๆที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่า SET ร่วมกับพันธมิตรนะคะ ในการเชื่อมต่อการลงทุนเข้ากับชีวิตประจำวัน เป็นมิติใหม่ที่จะช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงตลาดทุนให้กับคนไทยนะคะ ตรงนี้ก็ผ่านการใช้คะแนนสะสมจากบัตรเครดิต หรือ Point Loyalty โปรแกรมต่างๆนะคะ เพียงแค่เราเปลี่ยนคะแนนสะสมเป็นเงินลงทุนนะคะ เพียงเท่านี้เองก็จะช่วยสร้างความมั่งคั่งให้เพิ่มขึ้นได้แล้วค่ะพอฟังมาถึงตรงนี้นะคะ หลายคนอาจจะมองว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็สามารถลงทุนด้วยตัวเองด้วยเงินออมของเราอยู่แล้วนะคะ ทำไมจะต้องใช้ Point to Invest เดี๋ยวธัญขอสรุปให้สั้นๆนะคะ ว่าการใช้ Point to Invest เนี่ยมีข้อดียังไงนะคะ แล้วก็มีความน่าสนใจตรงไหนคะ Point to Invest นะคะ มีความน่าสนใจใน สี่ ด้านหลักๆนะ ด้านแรกก็คือง่ายกว่านะคะ มือใหม่ลองใช้ Point ทดลองลงทุนได้ง่ายๆ แบบไม่เจ็บตัวนะคะ สอง ก็คือคุ้มกว่า ไม่ว่าจะเป็นกิน ช็อปเที่ยวตรงนี้เราสามารถทำได้เต็มที่นะคะ แล้วก็ยังนำ Point มาลงทุนต่อยอดได้อีก สาม นะคะ ก็ดีกว่าแทนที่เราจะนำ Point ไปแลกของฟุ่มเฟือยนะคะ ตรงนี้เราสามารถนำมาเปลี่ยนเป็นกองทุนรวม รอโอกาสเติบโตในอนาคตได้นะคะ และสุดท้ายก็คือชิลกว่าอย่างที่รู้กันนะคะ ว่าการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยจะมีมืออาชีพคอยดูแลให้นะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องเสียเวลาไปติดตามเองค่ะบอกเลยว่าดีมากๆนะคะ เพราะว่าลูกค้าอย่างเราๆที่มีไลฟ์สไตล์ในการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต หรือสะสมคะแนน Point Loyalty Program นะคะ ตรงนี้สามารถนำ Point ไปแลกเป็นเงินลงทุนในกองทุนรวมได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งวิธีอีกหนึ่งช่องทางในการออมเงินนะคะ ตรงนี้เราได้ออมเงินได้ต่อยอดได้สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเราเองในอนาคตแบบไม่เจ็บตัวด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เงินออมของเรา แต่ว่าเราใช้ Point จากบัตรเครดิตแทนค่ะยิ่งใครเป็นมือใหม่นะคะ ธัญมองว่ายิ่งเหมาะมาก เพราะว่าเราจะได้เริ่มต้นลงทุนได้เรียนรู้ในสนามจริงโดยที่ยังไม่ต้องใช้เงินออมของเรานะคะ แต่ว่าใช้ point จากบัตรเครดิตแทน เห็นไหมว่าน่าสนใจนะคะ และตอนนี้หลายคนกำลังให้ความสนใจกับกองทุนลดหย่อนภาษีนะคะ ก็คือกองทุน เอส เอส เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง โค้งสุดท้ายปลายปีนะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเราก็สามารถนำ point มาแลกเป็นกองทุนลดหย่อนภาษีได้เช่นกันนะคะเรียกได้ว่าคุ้มค่าหลายต่อไม่ว่าตัวเราเนี่ยจะช็อปกินเที่ยวตามไลฟ์สไตล์นะคะเสร็จแล้วเราก็มีเงินลงทุนติดไม้ติดมือแถมยังได้ลดหย่อนภาษีอีกด้วยค่ะใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะรู้สึกมีความสนใจอยากจะเปลี่ยน point เป็นกองทุนรวมจะต้องทำยังไงบ้างนะคะบอกเลยว่าง่ายๆไม่ยุ่งยากเพียงแค่เพื่อนๆเช็คปุ๊บก็แลกปั๊บเลยค่ะวิธีเปลี่ยน point เป็นกองทุนรวมง่ายๆนะคะเริ่มต้นก็คือเราเช็คปุ๊บหมายความว่าเราเช็คบัตรเครดิตบัตรสะสมคะแนนที่เข้าร่วมโครงการนะคะอันนี้ก็ตามที่ทันขึ้นให้เพื่อนๆเห็นในหน้าจอเลยจะเป็น partner ที่ร่วมรายการนะคะแล้วเราก็เช็ค point คงเหลือนะคะรวมถึงวิธีการแลกคะแนนให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวทันจะแนบลิงก์รายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขของการแลก point ของแต่ละ partner เอาไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปนะคะเสร็จแล้วก็แลกปั๊บแลกปั๊บก็คือการเลือกกองทุนที่สนใจแล้วแลกเลยนะคะเพียงเท่านี้ก็เปลี่ยน point เป็นกองทุนรวมได้แล้วค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทันว่า point to invest เนี่ยเป็นวิธีการออมเงินที่สนุกแล้วก็ชิลมากนะคะตรงนี้ก็จะเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าเราจะเป็นสายกินสายเที่ยวสายช็อปนะคะเพียงแค่เราเลือกทางเลือกที่ดีกว่านะคะอย่างเช่นเลือกแบบ Smart Choice แล้วใช้ point แลกกองทุนนะคะแบบนี้ผลลัพธ์ดีกว่าแน่นอนค่ะเหมือนที่ทันนะคะพูดเอาไว้เสมอว่าบัตรเครดิตใช้ให้เป็นก็เห็นประโยชน์เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เราสามารถนำ point จากบัตรเครดิตไปแลกเป็นเงินลงทุนในกองทุนรวมได้นะคะเรียกได้ว่าใช้บัตรเครดิตอย่างฉลาดช่วยเสริมสร้างเงินออมเงินลงทุนของเราให้เติบโตงอกเงยในอนาคตได้นะคะกับโครงการดีๆแบบนี้ Point to Invest เดี๋ยวทันจะแนบลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะใครที่มีความสนใจสามารถกดเข้าไปเพื่อศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะคะวันนี้ทันก็มาแค่นี้ใครชอบคลิปนี้นะคะหรือว่ารู้สึกว่าคลิปนี้ดีน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เรารักนะคะสามารถแชร์คลิปนี้ออกไปได้นะฝากติดตามช่องของทันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย